มึงทุกข์จนพอใจแล้วหรือยัง เจ็บแล้วไม่จำ หรือมึงหลับตาเดินลงนรกเองทุกวัน วันนี้กูจะแฉ เหตุแห่งทุกข์ที่มึงแบกไว้จนหลังหัก ฟังประกาศสิทธิ์นี้ซะ ถ้ามึงยังไม่อยากตุยคาลูปเวรกรรมที่มึงสร้างเอง จบนะ สังกระจุกปลุกสติ ปลุกทุกการสับไพ่ให้มึงมีสติ ให้มึงมีปัญญาในการดำเนินชีวิต คลิปนี้เหมาะแก่คนยอมรับความจริงได้เท่านั้น สำหรับใครที่ยอมรับความจริงไม่ได้ มึงออกไป ที่นี่ไม่เหมาะกับมึง นะ และที่นี่มีเนื้อหาอาจจะมีความรุนแรงบ้างเล็กน้อย เพราะฉะนั้นแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ยกที่หนึ่งเริ่ม สิบไม้เท้า มึงดูนี่นะสิบไม้เท้านี่คือสภาวะทุกข์ ที่มึงแบกไว้จนหลังค่อมจ้ะ มึงแบกภาระคนอื่นแบกความคาดหวังแบกอดีตที่เน่าๆไว้เต็มบ่า แต่มึงดันบอกว่ากูไหว มึงไม่ได้ไหวหรอกจ้ะมึงแค่แหละกำลังหลอกลวงตัวเอง ว่าความหนักคือความดีมึงน่ะ เป็นพวกเสพติดความทุกข์จบนะ สอง เก้าเหรียญ เก้าถ้วย กูจะบอกมันเลยนะ เก้าเหรียญกับเก้าถ้วย มึงน่ะเป็นพวกติดกิเลสชอบความสบาย ชอบให้คนยอมรับชอบความสุข ประเดี๋ยวประดาว มึงเลยเอาใจไปผูกไว้กับสิ่งภายนอก พอเขาเปลี่ยนไปมึงก็เลยช็อกมึงทุกข์เพราะมึงอยาก ให้ทุกอย่างมันนิ่งแต่มันเป็นไปไม่ได้ มึงมองไม่เห็นทางออกเพราะมึงกลัว ไพ่หกดาบ มึงดูนะ เรือมันพายไปอย่างช้าๆมึงต้องปล่อยฝั่งเดิมที่มึงยืนอยู่ มึงต้องกล้าละทิ้งนิสัยเก่าๆความสัมพันธ์ห่วยๆเพื่อข้ามไปสู่ฝั่งใหม่ แต่มึงดันกลัวน้ำเอ๊ะมึงเป็นแมวปะเนี่ย มึง เลยยอมจมอยู่ฝั่งเดิมให้โคลนดูดมึงจนตุย มึงขาดสติในการลงมือทำอัศวินเหรียญ ไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยสั่งให้มึงนิ่งและมีสติ มึงต้องค่อยๆแก้ปัญหาเหมือนการนับเหรียญ อย่าใช้อารมณ์นำทางให้ใช้ความเพียรที่ถูกต้องและปัญญาที่สงบนิ่งในการจัดการชีวิตทีละขั้นตอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร Judgment ถึงเวลาเช็คบิลกรรม ไพ่ขยาย Judgment สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประกาศสิทธิ์ว่ามึงหมดเวลาดราม่าแล้ว เสียงแตรแห่งสวรรค์กำลังเรียกให้มึงตื่น มึงทำอะไรไว้ อันนั้นกำลังจะสะท้อนกลับมาหาตัวมึง ถ้ามึงอยากเปลี่ยนอนาคต มึงต้องตื่นรู้ ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ กรรมเก่ามิอาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่กรรมใหม่ มึงสร้างเองได้วันนี้ จบนะ มึงฟังปากกูชัดๆ ดูปากกูสิสักกระจุกปากกูเนี้ย ประกาศสิทธิ์ปลุกจิต หยุดแบกโลก ได้ละ แล้วเริ่มแบกปัญญาแทนซะ วาจากูศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามึงพลาดในการพายเรือออกจากอดีต และมีสติในการใช้ชีวิตเหมือนอัศวินเหรียญ มึงจะหลุดพ้นจากนรกก้อนเดิมทันที ใครพร้อมจะเกิดใหม่ และรับคำแนะนำจากกูดีๆ ทักมาดูดวงกับกูสิ เดี๋ยวกูจะแนะนำ กูจะฟาดมึงให้ยับเลย ในสิ่งที่มึงเจออยู่ และถ้าใครเพ้อเจ้อ กูมีโปรใหม่นะมึง สองเก้าเก้า สิบห้าคำถาม มึงจะเพ้อเจ้อ มึงจะว่นเวอร์ มึงพิมพ์มาได้เลย แต่เป็นแบบพิมพ์นะ เดี๋ยวกูจะตอบให้มึงจุกๆ ให้มึงอ่านจนตาลายไปเลย มึงจะได้สติจากคำตอบของกูแน่นอน รับรองเลย ไม่เหมือนที่ไหน มึงมีสติแน่นอน มึงไปดูรีวิวในช่องได้ ว่าเขาเป็นยังไงกัน จบนะ